สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้บริหารแจงกระแสข่าวลือจึงรุ่งเรืองกิจเทคโอเวอร์ช่อง สาม จากกรณีกระแสข่าวลือที่ว่าตระกูลดังจึงรุ่งเรืองกิจจอเทคโอเวอร์ช่อง สาม บริษัท บี อี ซี World จำกัดจนเกิดความฮือฮาอย่างมากบนโลกออนไลน์ว่าเกิดอะไรขึ้นต่างวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนไบรท์พิชยทัพจันพุทธผู้ประกาศข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ช่อง สาม ได้อ่านข่าวในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ตอนหนึ่งว่าตามที่มีกระแสข่าวว่าบริษัท บี อี ซี World จำกัดถูกเทคโอเวอร์โดยตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจทางผู้บริหารบริษัท บี อี ซี World จำกัดขอชี้แจงว่ากระแสดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ